รู้ไหมฮะที่ต่างชาติก็เข้าเมืองไทยกันปีหนึ่งสามสิบห้าล้านสามสิบหกล้านเนี่ยเข้าไปจังหวัดไหนเยอะที่สุดมีแค่สามจังหวัด แล้วรู้ไหมว่ารายได้ไหลไปไหนมากที่สุดก็ไหลไปแค่สามจังหวัดนี้มากที่สุดตอนนั้นเองครับเรียกว่าเที่ยวกระจุก รายได้ไม่กระจายนะครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับเขาไปเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเพราะเขาคาดการณ์ปีนี้ว่าต่างชาติเข้ามาแล้วเนี่ยไปจังหวัดไหน ใช้เงินจังหวัดไหนนะครับรายได้ท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับ น่าจะได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท ถ้าเทียบกับรายได้ต่างชาติเข้าไทยในปี หกสิบเจ็ด เท่ากับว่าปีนี้จะโตประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆดูตัวเลขก็น่าจะสวยนะเพราะโตตั้ง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ไอการโตตรงนี้ต้องกลับมาดูครับว่าใช่ภาพรวมเงินสะพัดน่าจะโตมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนหัวของคนของต่างชาติจะเข้ามาจริงหรือมากน้อยหรือจะมากกว่าสถิติเดิมสองเข้ามาแล้วใช้จ่ายเยอะขึ้นหรือเปล่าหรือเข้ามาแล้วปรากฏว่ากับรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อครั้งลดลงอันมันเป็นประเด็นนะครับซึ่งศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็เขาก็พูดนะครับว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของคนต่างประเทศที่จะเที่ยวในไทยนะครับต่อครั้งต่อคนเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย สี่ร้อย บาท สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ต่อครั้งต่อคนสำหรับคนต่างชาติที่จะเที่ยวไทยในปีนี้ถามว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยเพิ่มหรือลดถ้าเทียบกับปีที่แล้วเพิ่ม ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มแต่ถ้าไปเทียบกับก่อนโควิดตัวเลขนี้ไม่เพิ่ม ตัวเลขนี้ปรากฏว่ากลับติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำแสดงว่าถ้าเรากลับไปเทียบก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนต่างประเทศเข้าเมืองไทยปีสุดท้ายเลยนะฮะปี สองพันสิบเก้า เนี่ย สามสิบเก้าจุดเก้า ล้านคนนี่ต่างชาติ ตีกลมๆมันก็ไม่ถึงสี่สิบล้านถูกไหมและตอนนั้นเนี่ยใช้จ่ายต่อคนต่อครั้งในการเที่ยวไทยก่อนเกิดโควิดเนี่ย มันเกิน ห้าหมื่น บาท แต่พอตรงนี้พอไปเทียบตรงนั้นปรากฏว่ายังช้าอยู่หรือว่ายังติดลบอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมถ้าเทียบต้องเทียบกลับไปตอนก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับมันถึงจะได้รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยทั้งจำนวนหัวและรายได้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยฟื้นกลับมาจริงหรือไม่จริงนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอเราเห็นการเปรียบเทียบตรงนี้แสดงว่าการท่องเที่ยวของคนต่างประเทศในประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นการฟื้นตัวแบบยังไม่ทั่วถึง คนเข้ามาเยอะจริงนะฮะ แต่เข้ามาแล้วก็ต่อเก่ง เข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าใช้จ่ายไม่เยอะ เข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าไม่ใช่ลักษณะเป็นทัวร์กรุ๊ปแบบขนาดใหญ่เหมือนอย่างในอดีตที่เคยเที่ยวไทย เข้ามาแล้วแบบมากันแบบคนเดียวก็เที่ยวสองคนเพื่อนฝูงก็เที่ยวมาแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็คือพฤติกรรมเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับทีนี้ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาก็เจาะต่อนะว่านักท่องเที่ยวที่ต่างชาติที่เข้ามาในไทยค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อครั้งหนึ่งที่เข้าในไทยเนี่ยนะฮะรู้ไหมครับว่าเขาใช้อะไรมากที่สุด ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจ่ายค่าที่พักโรงแรม และไอ้ค่าที่พักโรงแรมเนี่ยแหละครับที่มันขึ้นที่ราคามันขึ้นก็เลยทำให้ตัวเลขที่เขาต้องจ่ายมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับทั้งๆที่เขาอาจจะพยายามหาที่พักที่ถูกลงกว่าเมื่อก่อนก็ได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายและอัตราแลกเปลี่ยนมันไปดันให้ตรงนี้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นถูกไหมครับและรู้ไหมครับว่าเขาใช้อะไรน้อยลงอันนี้แหละครับเป็นประเด็นที่ทำให้เที่ยวกระจุกรายได้ไม่กระจายนะครับเหตุผลเพราะว่าค่าใช้จ่ายเช่นซื้อของที่ระลึกนะครับหรือว่ามาเพื่อที่จะไปดูพวกคอนเสิร์ตต่างประเทศมาจัดในไทยเป็นแฟนคลับอุตส่าห์บินมาอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้แต่จะไปจับจ่ายใช้สอยชื่อซื้อตั๋วผ่านตามสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานสำคัญของไทยปรากฏว่าตรงนี้แหละครับเป็นค่าใช้จ่ายก้อนนี้ทั้งหมดสามก้อนที่ลดลงแต่ไปจ่ายกับค่าใช้จ่ายตามที่พักมากขึ้น ก็แสดงว่าอะไรครับ มาเที่ยวอยู่นะฮะแต่อาจจะเป็นประเภทเที่ยวแต่ไม่ซื้อของเหมือนกับสิ่งที่เวลาคนไปเดินห้างบอกว่ามีแต่คนเดินแต่ไม่มีคนซื้อคล้ายๆกันเลยนะครับทีนี้ไอ้การจับจุดตรงนี้กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วประมาณตีซะว่าสามสิบห้าล้านกว่าๆคนนี้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเที่ยวแค่สามจังหวัด และเป็นสามจังหวัดที่ทำเงินเรื่องท่องเที่ยวทั้งนั้น นี่คือจำนวนหัวนะ เข้ามาสามสิบห้าล้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแค่สามจังหวัดเนี้ย ในขณะเดียวกันพอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเที่ยวแค่นี้นะฮะ ในแง่ของรายได้ปรากฏว่ารายได้นักท่องเที่ยวต่างชาติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ไปไหนเกินเลยสามจังหวัดนี้เลยครับกลายเป็นสามจังหวัดนี้แหละครับที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดการท่องเที่ยวของต่างประเทศซึ่งก็ได้แก่กรุงเทพแน่นอน สองภูเก็ตสามชลบุรีเพราะฉะนั้นนี่ มีแค่สามจังหวัดนี้เองนะฮะถามท่านผู้ชมนะครับว่าเออตกลงแล้วเนี่ยนะฮะ ท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยเฉพาะต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เกิดการเที่ยวกระจุกรายได้ไม่กระจายนะครับถามท่านผู้ชมครับว่าจริงหรือไม่จริงส่งครับ ท่านผู้ชมคิดว่าจริงหรือไม่จริงครับตลาดท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในไทยเที่ยวกระจุก เงินไม่กระจายจริงหรือไม่จริงส่งถ้าจริงพิมพ์จริงนะฮะถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงแล้วส่งมาเลยครับนะฮะเพราะตัวเลขตัวนี้ออกมาแล้วก็ทำให้เรานึกภาพออกเลยนะครับว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วไทยก็เที่ยวกันอยู่เนี่ยกรุงเทพภูเก็ตชลบุรีสำหรับต่างชาตินะครับในแง่จำนวนหัวก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเที่ยวสามจังหวัดนี้แล้วนะฮะในแง่รายได้ก็ปรากฏว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรายได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตั้งหนึ่งล้านล้านกว่าเนี่ยมันไปแค่กรุงเทพภูเก็ตกับชลบุรีเท่านั้นเองซึ่งชลบุรีในที่นี้ก็คงหนีไม่พ้นพัทยานะอาจจะหย่อนบางแสนบ้างนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สุดฮิตของคนต่างประเทศนะครับงั้นโดยสถานการณ์อย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นไปได้ครับที่รายได้นักท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยไม่น่าฟื้นกลับมาเหมือนก่อนโควิด สิบเก้า เป็นเพราะถึงจำนวนหัวจะมาเยอะก็แล้วและจริงปีนี้นะฮะเขาคาดการณ์ซะด้วยซ้ำนะว่าไม่แตะสี่สิบล้านด้วยอาจจะประมาณแถวๆสามสิบแปดล้านซะด้วยซ้ำคือขึ้นอืดจากปีที่แล้วคือปีที่แล้วเนี่ยสองพันยี่สิบสี่เทียบกับสองพันยี่สิบสามเนี่ยจำนวนท่องเที่ยวต่างชาติเราเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ปีนี้เขาบอกว่าประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ คืออืดลงไปเยอะมากนะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะฮะ